สวัสดีครับ ผมชื่อบอย วิสูตร แสงอรุณเลิศ เป็นนักเขียน แล้วก็เป็นนักคิด เป็นนักแต่งเพลงครับผม ผมกำลังจะมีหนังสือเล่มใหม่กับทาง Ookbee Writer ในโครงการที่ชื่อว่า Ookbee Writer Print on Demand นะครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าบนท้องฟ้ารถไม่เคยติด มันจะเป็น สามสิบเจ็ด เคล็ดวิชานะครับ ที่ทำให้คุณเนี่ยหาเงินเก่งกว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ ในหนังสือเล่มนี้จะประกอบไปด้วย สามสิบเจ็ด บท สามสิบเจ็ด เรื่องราว สามสิบเจ็ด เคล็ดลับนะครับ ที่ผมจะว่ากันตั้งแต่วันที่คุณเริ่มต้นทำงานเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเลยนะครับ คุณจะกรอกใบสมัครยังไงนะครับ ให้คนสนใจเรียกคุณเข้าทำงาน คุณจะออกแบบอาชีพในฝันของคุณเนี่ยอะไรคือ เจ็ด คำถาม ช่องทางยุคใหม่ๆของคนตัวเล็กๆนะครับ ในยุคนี้คุณจะใช้เรื่องของออนไลน์ เรื่องของการตลาด ทำยังไงให้คุณมีรายได้มากกว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ถ้าคุณจะตั้งบริษัท อะไรคือคำถามที่คุณควรจะถามตัวเองก่อนว่าคุณควรจะตั้งบริษัท คุณควรจะลาออกมาไหม หรือคุณจะต้องเป็นพนักงานต่อไปนั่นแหละ ดีแล้ว ทุกวันนี้นะครับ ทุกคนพูดถึงแต่การลงทุนนะครับ บางคนบอกลงทุนในหุ้น ลงทุนในคอนโดนะครับ แต่ผมกลับมองว่านั่นคือปลายสุดท้าย ถ้าคุณยังหาเงินไม่เก่ง คุณจะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนครับ จองได้เลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่านี่เป็นอะไรที่พิเศษที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อหนังสือที่เป็นกระดาษนะครับ คุณก็จะได้ที่เป็นอีบุ๊กไปด้วยนะครับ มันแปลว่าคุณเดินทางไปที่ไหนคุณไม่ได้ติดที่เป็นหนังสือเล่มไปเนี่ย คุณก็ยังเปิดดูในในอุปกรณ์ของคุณได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณซื้อ Audio ซี ดี นะครับ คุณฟังนะครับ แล้วคุณก็ยังได้ไฟล์ไปด้วย คุณไปฟังจากในมือถือของคุณก็ได้ ฟังจากในแท็บเล็ตของคุณก็ได้ เพราะนั้นนะครับ มันเรียกว่าเป็นเคล็ดลับในการหาเงินเก่งนะครับ กว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมให้กับคุณทุก format จริงๆ ติดตามคุณไปทุกที่นะครับ อ่านเล่มนี้ คุณหาเงินไม่เก่ง ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ต้องหาเงินเก่งแล้วครับ Ookbee Writer Print on Demand